มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า โอ้โห ดูเลยฮะ Civic FD ดุดันไม่เกรงใจใครนะจ๊ะ ปี 09 สวยๆเพื่อนๆ ดูสิฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ครับผม โอ้โห วันนี้ต้องรีบด่วนแล้วน้องบีม คันนี้พี่บอกเลยด่วนจีๆเลย
ใช่ครับ
คันนี้เรารับมาจากโชว์รูมแล้วเราไปไหนมาก่อนนะเมื่อกี้
ใช่ ไปแวะร้านล้อแม็กเปลี่ยนแม็กใหม่ครับ แม็กมือหนึ่งนะครับ
แกะกล่องเลย
แกะกล่อง
CE 28 โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ สถานที่ตั้งเราไหนครับน้องเอครับ
ถนนเลียบทางด่วนเงินสวนกุหลาบธนบุรีครับผมตรง2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอเราได้ครับผม
สถานที่ตั้งเราเนาะ
ครับผม
ไปดูพร้อมกันมาจากโชว์รูมเลยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันซะนะครับ เดี๋ยวจะเย็นสักนิดหนึ่งนะฮะ คันนี้เป็น Civic FD นะครับ ปี 2009 นะเพื่อนๆ ออโต้สวยๆ มือเดียวป้ายแดง ไมล์ 140,000แม่เจ้าโวยนะครับ แล้วเมื่อกี้นี่เราเพิ่งเปลี่ยนนะครับล้อแม็กเนี่ยนะครับ ใหม่แบบแกะกล่องกิ้งๆเลยนะเนี่ยครับเพิ่งเปลี่ยนจากน้องตั้มนะครับ เนี่ยตั้มกันยานะครับ จัดเต็มไหม พีพีจัดให้ จะเอาอะไรล่ะจ๊ะพีพีจัดให้ เอาเงาหรือไม่เงาดีบีม FD
ผมว่าตัวนี้
ไปจัดไป เรียบร้อยแล้วน้องบีมโอ้โหนี่น้องตั้มกันยางเราเลยครับ นี่ฮะหลังจากที่ใส่ล้อแล้วนะครับยังมีกุญแจปอนเนี่ยขันซ้ำอีกทีนะเพื่อความชัวร์นะครับว่าน็อตทุกตัวมีความดันที่เท่ากันนะชัวร์แพบสุดยอดไหมน้องบีม บอกเลยพีพีจัดเต็มครับผม หล่อจริงหล่อจังจ้านี่ครับผมสวยมากๆนะครับสีดำเงางามทั้งคันเลยนะครับปี 09 เนี่ยเป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สด้วยนะครับผมไม่เคยติดด้วยนะครับมือเดียวป้ายแดงในเล่มทะเบียนเลยนะครับ สวยจริงๆนะคันนี้บอกเลยเพื่อนๆไม่ควรพลาด ดูฉากนี้ดิ สวยจริงๆนะฮะ ล้อนี่สวยงามมากๆนะ นี่ฮะ มีล้อเดิมให้ด้วยนะครับถ้า FC ชอบนะครับ เราจะแถมล้อเดิมให้ก็ได้ครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ สวยอ่ะจริง เนี่ยฮะ ภายในไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าขอดูหน่อยแล้วกันดูภายในครับน้องหลัง เอ๊ะทำไมน้องหลังอ้วนๆอย่างเงี้ยฮะ แย่งหน้าที่เขาอีกแล้วอ่ะ ขอเสียงสักนิดนึง รถ ติดชึ่งเลยนะจ๊ะจะบอกให้นะครับแผงประตูสวยสะอาดนะครับทุกบานเลยนะครับสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกเนี่ยยังใช้ได้ปกติเลยเนาะ เซ็นทรัลล็อกในวันนี้นะไม่ใช่เดอะมอลล์นะไม่ไปนะรถติดนะเบาะหนังสวยสะอาดนะครับเพื่อนๆนะครับพวงมาลัย เห็นไหมเป็น multifunction นะครับ สวยๆเลยก็เป็นแอร์แบ็กด้วยนะครับไมล์ดูสิฮะ140,000โลเองเพื่อนๆสวยอย่างมากๆเลยนะครับ ฟอนต์นี่ก็ยังใหม่เอี่ยมกิ้งๆเลยนะมืดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเนาะ เห็นอยู่สวยจริงๆเลยนะครับไปฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูนะก็ยังสวยอยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยสะอาดครับคอนโซลก็ยังสวยนะเห็นไหม แอร์แบ็กนี่เห็นชัดๆเลยนะครับผม แม่ สวยจริงๆนะครับรถเดิมนะมากๆมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆเบาะหนังสวยสะอาดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปด้วยนะจะไม่ผิด มาดูแถว2กันนะครับนี่ เบาะหนังก็เดิมนะ สวยทุกตัวเลยนะครับเห็นไหม สะอาดอย่างมากๆเลยนะฮะ เดิมจ๋าเดิมอะไรจริงๆเลยนะขอดูท่านนะครับน้องบีม โอ้โหเซ็นเซอร์แล้วครับแต่ดูเหมือนจะล้มนะโอ้โหเบาหวานขึ้นเลย
เกือบมืดเกือบมืด
เมื่อกี้เบาหวานขึ้นเลยหายใจเลยน้ำตาจะไหลว่ะโอ้โหเล่นมุกอะไรกันเนี่ย พวกเรา
นึกถึงสาเพื่อนเลยนะ
ท้ายสวยนะ
ครับผม
เดิมอย่างมากๆเลยมืดหน่อยไม่เป็นไรนะอย่าโกรธกันนะ FC จ๋าแต่สวยจริงๆรถเดิมมากๆเลยครับท้ายเธอสวยสะอาดขอดูยางอะไหล่หน่อยจ้าน้องหลัง โอ้โห
ตายเถอะ
แทบจะไม่เคยได้เปิดเลยมั้งพี่
จริงน้องหลังพูดถูกต้อง ขอดูหน่อย โหนี่เดิมเลยขนาดนี้ สุดยอดเลยฮะพี่ขับมาจอดหน้าเต็นท์นะน้องหลังขับตามเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้
สาม ครับผม ครับผม
คันนี้นุ่มไหม
โอ้โหเดี๋ยวว่าจะนุ่มเลยพี่คันนี้แบบว่า มาลองเทคกับผมได้เลย
ไม่น่าเชื่อนะจริงๆอ่ะหลังไม่ทันพี่เพิ่งไปเปลี่ยนล้อแม็กมากลับจากโชว์รูมมาพี่แวะเปลี่ยนเลยพี่รู้สึกว่ามันน่าจะแต่งเติมเข้าไปสักนิดหน่อยนี่แม็กใหม่แกะกล่องเลยนะ
ตรงปก แกะกล่องเลย
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากๆนะครับขอดูห้องเครื่องหน่อย ขอดูห้องเครื่องภาษี67เพื่อนๆใช้ยาวๆมือเดียวป้ายแดงไม่เคยแก๊ส09จ้ะ โอ้โหเสียงฝากระโปรงสุดยอดเลยนะครับ ขอไฟสักนิดหนึ่งนะฮะดูซะก่อนนะครับรถเดิมอย่างมากๆนะ
ถ้ารถดีนะพี่
รถดีก็ไปใส่ปลาเก๋าฮะ ดูซะก่อน ABS นะครับ รถเดิมมากๆเลยฮะโอ้โห
สอง
นี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะเพื่อนๆมาแบบนี้เลยนะ ดูเลยฮะ โอ้โหเดิมไปไหนครับเนี่ย แม่เจ้าโวยโหยสุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวมายนโฉมกันมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า โอ้โหดูเลยฮะ Civic FD ดุดันไม่เกรงใจใครนะจ๊ะ ปี09สวยๆเพื่อนๆดูสิฮะ โอ้โหไฟท้ายแปดเหลี่ยมสวยมากๆเลยคันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะน้องบีมจ๋าเท่าไหร่ดี
ครับผม คันนี้สำหรับ FC นะครับ ทางร้านรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้จัดไปนะครับ 245,000 บาทนะครับ ออกรถ 1,000 บาท
สบายๆเลยนะ
ใช่ครับ ผ่อนสบายๆครับ 4,000 กว่าบาทเอง
โอ้โหเครดิตดีนี่จัดเต็มเลยนะเผื่อๆได้ถึงเลข3นะโอ้โหสุด
ใช่ ใช่ครับเหลือเงินกลับบ้านด้วยครับ
สบายๆนะปีใหม่ไปเที่ยวกันนะครับ
ใช่
มีอะไรฝาก FC ไหมจ้าน้องเอ็ก มีบทบาทมั้งสิ
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พีหน้าเพจ Facebook ผมชื่อ PP Auto Car ทู Channel ผมทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
โอ้โหจับมือหน่อย
ครับผม
แม่อยากกระท่องมานะครับ
ครับพี่
วันนี้มีกี่พยางค์ครับน้องบีม
สามพยางค์ครับ
มีอะไรครับผม
ต้องมาจัดแล้วครับ
ต้องมาจัดแล้วครับ5 พยางค์เนี่ย
พี่
ไป
ไปครับ
เหมือนเดิม
แยกย้าย
ขอบคุณครับ